ทุกคนสวัสดีนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันในช่อง underfaahh อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทุกคนค่ะจะมาทำคลิป Unbox อีกแล้วค่ะ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะรอกันนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ทำคลิป Unbox มาแบบนานมากๆแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยมาแบบกล่องใหญ่มากนะคะ มา1กล่องถ้วนนะคะ ก็คือเป็นอะไรที่ฟ้าตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าชิ้นนี้นะคะมีประโยชน์แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ ลองพิมพ์ทายกันเข้ามานะคะว่าในกล่องนี้คืออะไรนะคะ แอบปิดแบรนด์นิดนึงบอกก่อนนะคะว่าที่ได้เจ้าน้องตัวนี้มานะคะ เพราะว่าช่วงนี้เรามีปัญหาเรื่องแบบว่าปวดคอปวดบ่าปวดหลังอะไรแบบนี้นะคะ เวลานอนนะตื่นมาก็คือไม่สดชื่นนะ เหมือนเรานอนแบบปวดแล้วมันก็ไม่เต็มอิ่มอะทุกคน เหมือนว่าเรานั่งแบบว่าพิมพ์งานตัดงานตัดคลิปอะไรแบบนี้นะคะ นานๆแล้วมันจะชอบปวดแบบบ่าตรงนี้มากๆเลยนะคะ คิดว่าน่าจะแบบว่าใกล้เคียงกับออฟฟิศซินโดรมหรือเปล่าประมาณนี้นะคะ ก็เลยเปิดไถ่ในเน็ตไปนะคะ ก็มาเจอเจ้าน้องตัวนี้นะคะ ในกล่องนี้นั่นเอง คิดว่าน่าจะช่วยดิฉันได้นะคะ ก็คือตื่นเต้นมากนะคะ เอาจริงนะ คือยังไม่ได้แกะอะไรเลยนะคะ ทุกคนยังไม่ได้แกะอะไรเลย เดี๋ยวเรามาเปิดมาแกะกันเลยดีกว่าค่ะ Unbox กันเลยนะคะ ใช้กรรไกรคือปกติจะใช้คัตเตอร์นะ แต่ในห้องไม่มีคัตเตอร์เฉยเลย ได้แล้วค่ะ ข้างในนะคะก็จะมีอีกหนึ่งกล่อง หนักดีเหมือนกันนะ นี่เลยทุกคนกล่องคือแบบ สวยดูเลอค่าดูแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมินิมอลดูแบบ น่าจะ <laughs> สบายนะคะทุกคน เรามาเปิดกันนะ โอ้ my god ขอวางข้างล่างก่อนนะ นี่เลยนะคะ มาเป็นแบบแพ็คอย่างดีแบบนี้เลยให้ทุกคนทายว่าคืออะไร แล้วก็มีนี่นะคะ เป็นคล้ายๆแบบคู่มืออะไรใดๆนะคะฟ้าจะแกะให้ดูตรงนี้ บอกแล้วว่าเขาแพ็คมาอย่างดีมากๆ โอ้ นี่น้องเขาทำมาแบนไม่ไหว เริ่มแกะแล้ว นี่เลย ก็รอให้น้องเขาตัวโตเต็มที่ก่อนนะคะ น้องก็จะนิ่มๆแบบนี้เลยนะคะ คือแบบว่าดีมากเลย แบบนี้นะคะ จริงๆแล้วเราจะต้องพิงไปที่แบบหัวเตียงเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราย้ายมุมกล้องไปที่หัวเตียงกันค่ะ ตัวนี้นะคะทุกคนก็คือหมอนพิงหลัง Chowa นั่นเองค่ะ ที่ฟ้าเลือกหมอนพิงหลัง Chowa นะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยเขาจะช่วยลดอาการปวดหลังนะคะ ปวดบ่าปวดสะโพกปวดเอวอะไรแบบนี้นะคะ ช่วยรองรับร่างกายเรานะคะ ตามหลักสรีรศาสตร์ ก็คือช่วยกระจายแรงกดทับนั่นเองค่ะ วัสดุด้านในนะคะ ผลิตจาก Hyper Memory Foam ก็คือจะนุ่มแล้วก็ไม่ยั่วแบบนี้เลยคือแบบเห็นปะกดแล้วมันก็คืนตัวได้ดีมาก คือมันนุ่มมากทุกคนอ๋อทุกคนแล้วก็มีปลอกหมอนนะคะ นี่เลย มันเป็น Air Tech นะคะ ก็คือมันจะแบบรู้สึกเย็นนะคะ คือไม่อมความร้อน คือนอนไปแล้วก็โอ้ยฟินแล้วก็สบายมากๆ ที่สำคัญเขาบอกว่ารับประกันสินค้าภายใน 7 วันด้วยนะคะ คือถ้าเกิดไม่ชอบไม่พึงพอใจก็คือส่งคืนเขาได้เลยฟ้าก็เลยเป็นไงอ่ะสั่งมาเลยสิคะ ถ้าไม่พอใจก็คืน แต่คือแบบแค่แวบแรกแล้วก็สัมผัสแรกก็รู้เลยว่าแบบเฮ้ยเราต้องชอบแน่นอนนะคะ และที่เราตัดสินใจเด็ดขาดเลยนะคะ ก็คือเราเลื่อนคลิปไปแล้วคือตัวเนี้ยใช้งานได้หลากหลายมากๆนะคะ ไม่ว่าจะนอนนั่งเล่นมือถือนะคะ แล้วน้องก็ใบใหญ่มากจริง ๆ เหมือนแบบอ่ะดูดิโอบกอดเราไว้แบบดีมาก มันฟินอะคือฟ้ารู้สึกว่าตัวเองอะชอบสร้างรังหมอนนะทุกคนเคยเป็นปะคือแบบเอาหมอนมากั้นกั้นกั้นตัวอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปนี้นะคะ ก็คือไม่ต้องกั้นตัวแล้วเพราะว่าเนี้ยเหมือนสร้างรังจริง อ่ะเดี๋ยวเราลองให้ดูเลยนะคะว่าใช้งานได้หลากหลายนะคะ จะใช้งานแบบไหนได้บ้าง ใช้งานได้ทั้งนั่งดูทีวีนะคะ หรือว่าเล่นมือถืออยู่บนเตียงก็คือใช้งานง่ายมากๆ ปกติถ้าเราไม่มีหมอนพิงหลังโซวานะคะ เราจะนั่งไปกับหัวเตียงแล้วมันจะมีช่องว่างแบบนี้นะคะ นั่งไปนานๆนะแล้วมันจะปวดหลังมากๆ แต่พอมีหมอนนะคะ ก็จะสบายขึ้นเยอะมากเลยค่ะ แค่ลองแป๊บเดียวก็รู้เลยว่าสบาย แล้วก็นั่งได้หลากหลายวิธีนะคะ ทั้งนั่งแบบนี้ กินนอนกอด เอาหมอนมาทับกัน หรือจะเอาเท้าขึ้นไปวางนะคะ ก็คือสบายมากๆอ่ะทุกคนเดี๋ยวไว้ว่างๆนะคะ ฟ้าก็จะมารีวิวให้ดูอีกทีนึงว่าแบบเอ้ยใช้ไปนานๆแล้วเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะคะ ก็ติดตามชมค่ะฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นระยะเวลาประมาณ 1 เดือนแล้วนะคะ หลังจากที่ได้เจ้าหมอนพิงหลัง Chowa ตัวนี้มานะคะ ก็ ช่วงนี้คือดองคลิปนานมาก เพราะว่าไม่มีเวลามาตัดเลยนะคะ ก็เลยอยากอัปเดตหลังใช้เจ้าหมอน Chowa นี้เลยนะคะ ก็จะบอกเลยว่า I love หมอนพิงหลัง Chowa นี้มากนะคะ บอกเลยว่าแบบชอบมากนั่งสบายมาก แฟนก็คือแบบชอบแย่งชอบดอยไปใช้แล้วหนึ่งนางบอกว่าเอาไปนั่งดูหนังเล่นเกมนี่คือปังมากนี่ครับนอนท่านี้เลยจ้ะแม่ นอนท่านี้แล้วก็เล่นเกม คือมันปังมากแล้วก็ไม่ปวดหลังนะคะ เมื่อก่อนก็จะมีความแบบว่าดูหนังเล่นเกมปวดหลังตอนนี้ก็คือไม่ปวดหลังเลย บอกเลยนะคะ ทุกคนอย่าลังเลที่จะซื้อค่ะ เพราะว่าตัวนี้คือมัน work มากๆเลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นด้วยนะคะ สามารถใส่โค้ดนี่เลย FAAH10 นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อนะคะได้ที่ Facebook Shopee ของทางแบรนด์ได้เลยนะคะ ลองไปจัดกันค่ะทุกคน ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ฟ้าต้องลาไปก่อนนะคะ ครั้งหน้าฟ้าจะมา unbox อะไร มาเปิดกล่องอะไรนะคะ สามารถติดตามชมได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย